และนอกจากหมวกสตรีนี้แล้วมีอันไหนแนะนำอีกครับคุณเอก
ก็จะเป็นรุ่นรุ่นนี้ฮะที่เป็นเข็มขัด
นี่คือทรง
ทรงออก bucket แล้วมีแต่งเข็มขัด ออกตาไก่ฮะ
อ๋อ ก็คือตัวเข็มขัดนี้สามารถเป็นตัวบังคับขนาดศีรษะได้ด้วย
ใช่ครับผมดึงได้นิดหนึ่งแล้วก็มีสายเหมือนกันมีผ้าซับข้างในฮะ
ใช่ไหมเป็นเข็มขัด อ่า มีสายให้เหมือนกัน ผ้าซับในนี่เนื้อดีมากเลยครับท่านผู้ชมเป็นผ้าตะข่าย
ครับผม
โอ้วันนี้ผมตั้งใจจะมาซื้อใบเดียวนี่ผมได้หลายใบแล้วนะโอ้
อันนี้สวย
สวยอ่ะใบนี้สวยถูกใจถูกใจ ใบนี้ดีใบนี้ดี ชอบชอบชอบแล้วก็มีอะไรแนะนำเพิ่มครับรุ่นนี้คือ
อีกรุ่นหนึ่งฮะแนวคาวบอยเหมือนกัน
นี่คือแนวคาวบอยอู้นี่นี่ทรงหม่วกลึกขึ้นนะทรงทรงหัวนี่จะสูงขึ้น
ใส่ออกมาใช ใช่ครับประมาณนี้
อ๋อใส่แล้วจะเป็นแบบนี้
ใส่ออกมาประมาณนี้ ใช่ครับ
โอ้น่ารักอ่ะหมวกสวย
อันนี้ผ้าดีฮะ
ผ้าดีมากครับท่านผู้ชมได้สัมผัสแล้วหมวกผ้าดีมากโอ้ ดีไซน์ดีมากเลยครับ
ใช่มันมีเชือกแต่งเก๋ๆ
ใส่รายละเอียดมาครบเลยดีมากเลยครับนอกจากใบนี้แล้วมีใบไหนอีกครับ
มีรุ่นรุ่นนี้ฮะหญิงผู้ชายใส่ได้เพราะว่าคนเอาไปจ็อกกิ้งหรือปั่นจักรยานรุ่นนี้
อ๋อ
ถ้าไม่ชอบใหญ่ก็ แนะนำเป็นรุ่นนี้เพราะว่าใส่ออกมามันคล้ายๆหมวกถ้าถอดออกมาเป็นคล้ายๆหมวกแก๊ปทรงมันนะนะ
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็ปิดปิดด้านหลังปิดหน้าเหมือนกัน
อ๋อมีกี่สีครับ
มีเขียวมีทหารสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสี่ฮะตอนนี้
สิบสีก็คือทรงนี้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ใช่ครับผม
อ๋อ ผมผมขอสีครีมนี่แหละครับ
ฮะสวมเลย
ซื้อใบนี้ขออนุญาตลองใส่นะครับ
สวมได้เลยครับ
นี่คือเป็นหมวกทรงแก๊ป
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีปิดหน้า
ใช่ครับ
มีปิดหลังปกถึงคอเบา ปีกกว้าง
เบา พับเก็บง่าย
กระทัดรัดแล้วถ้าเกิดผมไม่ชอบสามารถถอดหน้ากากนี้ออก
ถอดได้เลยครับ
อ่าอันนี้ผมถอดลงนะครับ ก็ถอดหน้ากากออกได้หนึ่งชิ้นต่อมาถ้าผมไม่ชอบไม่อยากจะใส่ปีกถอดปีกออกได้
ใช่ฮะเป็นแก๊ปได้เลย
เดี๋ยวผมถออนุญาตถอดนะครับเบิกโอ้แก๊ปกิฟดีนะเนี่ยกระดุมแน่นมากเลยโอ้มีที่รัดสายด้านหลังให้อีก
ฮะตัวนี้อ่าสำหรับ
ปรับระยะ
ตรงคอเชือกตัวนี้มีแถมไว้ให้อยู่แล้วก็
เชือกผูกใต้คาง
ตรงนี้ฮะเกี่ยวเหมือนกัน
โอ้
มีที่เกี่ยวให้อีก
เขาเอาใจใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเกี่ยวเข้าไปเลย
โอ้ยอดเลยอ่ะใครที่เคยใส่หมวกแก๊ปแล้วเวลาจะจ็อกกิ้งก็ดีจะขี่จักรยานก็ดีจะเจอปัญหาหมวกจะปลิวอันนี้ทางร้านแก้ปัญหามาให้แล้วมีสายรัดใต้คางอย่างดีอันนี้อันนี้สวยงามครับชอบชอบคุณเอกเฮียเห็นหมวกสตรีเยอะแยะเลย
ฮะ อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นนะฮะอันนี้
เป็นแฟชั่นอ่าไหนมาคุยให้ฟังหน่อย
ใช่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นทรงเบเล่นะฮะ
เบเล่
ใช่เป็นผ้ายีน
คือถ้าใส่มาปุ๊บก็จะเป็นแบบที่นางแบบใส่อยู่นี้
นางแบบใส่ ใช่ครับ
อืมมีกี่สีเนี่ยเยอะเลย
มีเยอะมีส่วนมากยีนจะทำสามสีฮะเข้มกลางอ่อนฮะสามสี
ครับ อืมและ
ตอนนี้
ที่อยู่ข้างบนนี้คืออะไรทรงเดียวกัน
อันนี้ทรง fisherman หรือ new boy ฮะเขาเรียกบางคนก็เรียกฟักทองฮะเขาเรียก
ครับอันนี้คือสตรีหรือบุรุษ
อันนี้ส่วนมากสตรีฮะ
อันนี้
บุรุษก็ใส่ได้ก็มี
อ่าตรงนี้คืออะไร
ก็จะเป็นสาหมวกสานพวก visor visor แก๊ปก็จะเป็นแบบครึ่งหัวฮะ
ครึ่งหัวแบบในรูปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมประมาณนี้
นี่คือครึ่งหัว
ใช่ฮะก็จะมี รุ่นใหม่ก็จะเป็นป้องกัน ยู วี ในตัวอ๋อเป็นแผ่นตัวนี้
อ๋อเอาใจใส่
ใช่ครับผม
ช่วยลดเรื่อง ยู วี เข้าผิวหน้า
ยูวีเข้า ใช่ครับผมนี่กันยู
อืม
วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็จะมี
แบบนี้อีกแบบหนึ่ง
เยอะเลยฮะ ใช่ครับผม
ก็คือ
ด้านนี้
คนใส่สามารถดีไซน์ได้
ใช่ครับผม
รวบผมหรือปล่อยผม
ใช่ครับ
อืม
อันนี้เนื้อก็จะเรียนแบบเนื้อธรรมชาติ ตัวตัวเนื้อสาร
ขออนุญาตจับหน่อยโอ้นิ่มเหมือนเหมือนใบใบสานจริง
ใช่ครับผม
โอ้เหมือนหมวกสานเลยอ่ะ
ใส่เหมือนใส่คาดผมเข้าไปฮะเป็นแก๊ปครึ่งหัว
อ๋อนี่เป็นที่คาดผม
ใช่ครับ
คือเป็นที่คาดผมด้วยเป็นหมวก
หมวกด้วย
เก๋ได้ด้วย
ใช่ครับผม
อ่าแล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้มาถึงร้านไม่ได้มาถึงหมวกไฮโซที่สำเพ็งอยากจะซื้อมีช่องทางการการซื้ออย่างไรบ้าง
ก็ add ไลน์มาได้ครับผม
add ไลน์ร้าน
ใช่ add ไลน์ร้าน
ไลน์ร้านอะไรเอ่ย
เอกไฮโซฮะ
เอกไฮโซ
ไฮโซหรือช่องทางทาง Shopee
มี Shopee ด้วย
ใช่ครับผม
search คำว่าอะไร
พิชชา underscore shop ฮะ P I Z Z C H A underscore แล้วก็
อื ม อืม
shop ฮะ
เข้าไปคลิกซื้อกันได้เลย
ได้นะกดสั่งซื้อได้เลย
อืมก็คือเป็นหมวกของร้านเราวันนั้นเฮียเห็นคุณเอกจากช่อง TikTok รบกวนบอกหน่อยช่อง TikTok ชื่อช่องอะไรนะ
TikTok ชื่อช่องพิชชาฮะ
อ่าพิชชา
ครับผม
อืมแล้วมีช่องทางการติดต่อทางร้านอย่างไร
ก็เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก สี่ หก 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 สี่ หรือว่า Facebook ก็ HI-SO SHOP ได้เลยครับผม
HI-SO SHOP
ครับผม
สถานที่ตั้งร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ตรงนี้ที่สำเพ็ง
หืม
สามศูนย์แปดทับหนึ่งฮะซอยผลิตผล ถ้าเข้ามาจากถนนราชวงศ์ก็จะเห็นซุ้มวัดเลย วัดโลกานุเคราะห์ครับ เข้ามาประมาณ
อืม
สิบ เมตรอยู่ซ้ายมือฮะร้านหมวก
วันเวลาเปิดร้าน
เอ่อเปิดทุกวันฮะ เปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งฮะตอนเย็น
อืมเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ทุกวัน ไม่มีวันหยุดครับผม
ลูกค้าสะดวกมาวันไหนก็เรียนเชิญ
เรียนเชิญเลยครับ
แล้วลูกค้าที่ขับรถมาแนะนำสถานที่จอดรถหน่อย
สามารถขึ้นไปจอดด้านบนได้ฮะ มาจากเยาวราช
อ่าฮะ
ขับรถมาขึ้นไปจอดตรงตึกกาญจนทัศน์ได้เลยด้านบน
ก็คือจากเยาวราชแอบรถทางซ้าย
ฮะ ก่อนถึงสี่แยกราชวงศ์จะมีตึกจอดรถอยู่
ชื่อตึก
กาญจนทัศน์
ขอบคุณคุณเอกมากครับวันนี้
ครับผม
พวกเราได้มาเห็นหมวกสวยๆเยอะแยะ
ฮะ
แล้วผมเชื่อครับว่ามีหลายท่านตามหาหมวกอยู่หมวกใบที่ท่านชื่นชอบอยู่ที่ร้าน HI-SO SHOP ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ยินดีครับ
ท่านใดมองหาหมวกคุณภาพดีไว้ใช้เองไว้ทำกิจกรรมองค์กรหรือไว้ใช้แจกลูกค้าบริษัทห้างร้านของท่านเองหมวกหลากหลายแบบมีให้เลือกมากมายจนถูกใจราคาย่อมเยาซื้อใช้เองก็ดีซื้อไปฝากคนที่เรารักก็มีความสุขขอเชิญทุกท่านที่ร้านหมวกไฮโซสำเพ็งบริการดีต้อนรับดีเอาใจใส่ทุกความต้องการเรียนเชิญครับ